เดี๋ยววันนี้ไปเก็บมะม่วงกันพี่น้อง
พี่ไม่เล่นด้วยนะ แม่
ได้จะพาไปเก็บจ้า
ตอนนี้คนยังไม่ออกมา
เพราะว่าเด็กๆนักเรียนมาเข้าไปโรงเรียนกันพี่น้องแม่น้องกระดาก็เลยมีโอกาสไปเก็บมะม่วงพี่น้อง
เย่เย่เย่ แม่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 อุ้ยแม่เลยนะ
จ้าจ้า
แม่ตรงนั้นไงที่เป็นที่มีบ้านลม
โอ้ ใช่
แม่นั่นพี่น้องอันนี้เจอนานนะคะ
เพราะว่าถ้าเด็กๆไปโรงเรียนเขาก็มีโอกาสได้ไปเก็บมะม่วงพี่น้อง
กุหลาบ แม่คะ
ถ้าไปเก็บมะม่วงจะได้เยอะเลย
แม่คะคนบอกว่าพี่น้อง
ค่ะ เพราะว่าเด็กๆเข้าไปโรงเรียนมะม่วงก็จะไม่มีใครเก็บ
พี่น้อง
อุ้ยว่าไม่มีใครเก็บไม่ได้พี่น้องพุ่น แม่ขาวเก็บอยู่พี่น้องแม่ชี่เก็บมะม่วงอยู่ ได้แล้วพี่น้องลูกหนึ่ง มะม่วงหล่นได้แล้วค่ะลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
แม่มันหล่นมาจากตรงนั้นนะแม่
ตกจากต้นไงลูก เก็บ บรรยากาศเก็บมะม่วงพี่น้อง น่าหล่นแล้วเดี๋ยวพี่โอ้ยหลวงพี่ดากำลังจะไปเก็บ
อันนี้อ่ะพี่ดาไปเก็บนะ
ว่าไงลูก แล้วพี่ดาไปเก็บหน้าน่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาใส่ตะกร้าไว้ลูกใส่ตะกร้าไว้
วันนี้พี่ดาตามมาได้สองลูกแล้วเจ็บเจ็บ
น้องนาดา แล้ว แล้ว
เจ็บมาก
วันนี้มาพี่อันดากับน้องอดามาทำอะไรคะ
แกเก็บมะม่วง
เก็บมะม่วงกัน
เดี๋ยวไปเก็บคนละลูก
นี่พี่ดากำลังไปเก็บพี่น้องนะ เก็บมะม่วงนี่ไงอันดาอยู่ตรงนี้ลูกนึงลูกนี่ ให้เด็กๆเก็บ
ระวังมดนะ
เก็บแล้วใส่ตะกร้าไว้ลูก
หนึ่ง
ได้คนละลูกแล้ว
ได้สามลูกหรือว่าสี่ลูกอะแม่
สี่ลูกแล้วพี่น้อง
สี่ลูก
บรรยากาศพากันมาเก็บมะม่วงพี่น้อง
ทำไมพี่วนมาฝั่งนี้
ลม ถ้าลมแรงๆมะม่วงก็จะหล่นลงมาพี่น้องเลย
เป็นบ้านแล้วไง
มะม่วงก้านยาวพี่น้อง
หนูวนมาฝั่งนี้
เนี่ย
ว่าไม่ได้
บ้านได้สิเวลามีลมมียังพี่น้อง ฝนตกหลังจากลมแล้วก็พากันมาเก็บมะม่วงกัน มะม่วงกระโดกดกพี่น้อง ม่วงก้านยาวเอาไปยัดโบกกินพี่น้อง เอาไปยัดโบกนี่ได้3ลูกแล้วนี่
จานลูกเลย
ได้4 ลูกแล้ว รอให้ลมมาแรงๆ ลมมาแรงๆก็จะตกลงมาพี่น้อง บรรยากาศก็มาเก็บในวัดนี่แหละพี่น้อง
นี่สายลุง
บรรยากาศมาเก็บมะม่วงพี่น้องเก็บอยู่ตรงนาวัดนี่เด้อพี่น้อง
สายลุงว่าดู ว่าสายลุง
อยู่ตรงพระใหญ่พี่น้อง
สายลุง
นี่นะพี่น้องพระใหญ่ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆพี่น้อง ถ้าลมมามะม่วงก็ตกเด็กๆก็วิ่งกันมาเก็บมะม่วงพี่น้องเอ้ย
อันนี้มีสายลุงเนี่ยดูก่อน
นี่คือบรรยากาศ พี่น้องตรงนี้เป็นสะพาน
ไม่มีสายลุงว่ะ
นี่พาไปเล่นตรงสะพานนะพี่น้องเด้อ เก็บมะม่วงไปด้วย
อะไรชอบปลาเกลือปลา
ไหนอันดาเคยเกลือปลาเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อันดาว่าตรงที่หนูเกลือปลาอันดาว่า เก็บมะม่วง เพิ่นก็มาเก็บมะม่วงคือกับเฮาเฮาก็มาเก็บมะม่วง เราก็มาเก็บมะม่วง
ว้า
พี่น้อง
ว อะไรเนี่ย
แม่ชีเพิ่นก็เก็บมาเก็บมะม่วงเหมือนกันเด้อพี่น้อง เพิ่นว่างๆเพิ่นก็มาเก็บมะม่วง
อะไรอ่ะ สีดำมันไม่
ยังไงพี่ดาหล่นแล้วพี่ดาไปหยิบมาเลย นั่นไงพี่ดาน่ะไปหยิบเลยลูกไปหยิบมาสองลูกเลยพุ่นนะ ไอ้ลูกนึงริมสู่ตรงกำแพงไอ้ลูกเด้อ รองเท้าก็ไม่ใส่น้องอาดาพี่น้อง ไอ้ลูกอีกริมหนึ่งอยู่โน่นโน่นลูกกำแพงโน่นกำแพงโน่นนะ
ไม่อยากเจ็บ
เห็นไหม เก็บด้วยกันไปไม่ให้พี่ดาไปคนเดียวลูกเก็บมาเลยลูกเก็บมาหยิบมา
อย่าเจ็บมา ลูกเล็กๆน้อยๆเอามาจะเจ็บ
ลูกเล็กไหมลูกสุกไหมล่ะ มันสุกไหมคะ
เล็กใช่ไหมเจ็บ จะเอามา
ไหน
เอามา
เอาหยิบมาลูกหยิบมามันเป็นยางเหรอมันดิบหรือมันสุก ให้น้องอันหนึ่ง ให้ใส่ตะกร้าไว้ใส่ตะกร้าไว้เดี๋ยวยาง แล้วมันก็หล่นลงมาอีกนี่
เหลือเท่าไหร่ได้เท่าไหร่แล้วแม่
ได้6 ลูกแล้วนี่มะม่วงต้นมะม่วง
ของลูก นี่ ให้พี่นั่งฝั่งนี้ เดี๋ยวดูก่อน
น้องอันดากำลังจะไปเก็บมะม่วงอ่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ นะ
ไม่เห็นเลย
ไปเลยค่ะเดินไปเร็วๆเร็วๆ ตอนนี้น้องอันดากำลังไปเก็บมะม่วงพี่ลูกข้างหน้าพี่โนโนข้างหน้าตรงโน้นลูก น้องอันดากำลังไปเก็บมะม่วงพี่น้อง
เดี๋ยวหนูช่วยเอง
บรรยากาศพระใหญ่
เดี๋ยวหนูช่วยแม่เองเดี๋ยวหนูช่วยอ้วน
เห็นไหมลูกข้างหน้าหนูนะลูก
เห็นไหม
ข้างหลังอ่ะ เก่งมากๆเลย เด็กๆมาเก็บมะม่วงไปกินไปยัดโบกกินพี่น้องไปใส่ข้าวยัดโบก เก่งมากๆเลยดิบหรือสุก มันสุกแล้วลูก นี่คือบรรยากาศพี่น้องเศร้าๆพี่น้อง วัน โอ้โหเยอะมากเลยแม่อวด FC ดูหน่อยชี้ไอ้ม่วงที่หนูได้มา
นี่
โอ้โหเก่งมากๆเลยใหญ่ๆเลยไปใส่เลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใส่ไป
เยี่ยม
ไปเยี่ยม
ว่ายังไม่เห็น
นี่คือสะพานนะคะ
บอกไม่มาเลย
บรรยากาศ
จะไปถ่ายรูป
ไปลูกไปเดินเลยเด็กๆเดินเลย นี่พี่น้องนี่เป็นสะพานข้ามไปวัดอีกฝั่งโน้นเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
อันนี้คือปลาอาหารนะ
อันนี้คือ
ปลาค่ะ
ใช่ ต้องซื้ออาหารปลาแล้วก็เกลือพี่น้องเกลือปลาให้อาหารปลา อันนี้เป็นสะพานไม้ชาวบ้านเห็ดขึ้นมาเองนะพี่น้องเด้อ ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันเห็ดสะพานขึ้นมาค่ะเป็นแม่น้ำพี่น้อง
วันนี้แม่เลยค่ะ
บ้านแม่น้องนาไม่ให้ใส่รองเท้านะคะ ไม่ให้ใส่รองเท้าไม่ให้ใส่ถุงเท้า นี่คือเป็นวิวบรรยากาศพี่น้อง ที่ FC เห็นนะ คือเป็นโทเดอร์ ที่ให้ลูกหลานสี่ให้มือกุดมือขาดเด้อ อันที่ทางด้านสี่ให้ FC เบิ่งคือหอไตรปิฎกพี่น้องหอไตรปิฎกนี่แหละขึ้นชื่อของบ้านน้องลำจันเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต เป็นขึ้นชื่อที่คนอยากมาหลายๆคืออยากมาเบิ่งอันนี้พี่น้องนี่เพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาจากไม้พี่น้องไม้ที่ไม้สวยงามไม้ที่เป็นไม้แบบ จ๋า โอ้ <laughs> น้องอันดาแม่จ๋าแม่จ๋า <coughs> วางไว้ลูก
ไป
พี่ดาทำอะไร <laughs> พี่ดา ที่เพิ่นไม้เพิ่นพี่น้องสังเกตได้แม่น้องดาสิซูมให้เบิ่งพี่น้องสังเกตเสา เห็นบ่พี่น้อง <coughs> โอ้ยคันคอไปเลย <coughs> เสาที่พี่น้องเห็นน่ะพี่น้องเสาต้นไม้ต้นเดียวที่สูงพี่น้องบ่ได้ต่อบ่ได้หยังบ่ได้ต่อบ่ได้เติมพี่น้องเป็นไม้อันเดียว ที่ขึ้นมา พอยังพอมันเป็นไม้ที่ แม่น้องดาสิเว้าจังได๋พี่น้อง ไม้แต่ก่อนคือเป็นไม้ที่สูงแล้วก็สวยตรงเหมือนต้นหมากพี่น้องเห็นต้นหมากบ่พี่น้องแบบนั้นเลย บ่ได้ตกแต่งบ่ได้หยังพี่น้องเป็นต้นไม้เก่าๆแบบนี้พี่น้องนี่ แม่น้องดาก็บ่รู้ว่าเขาเจ้า นี่แล้วก็หลังคาที่เป็นมุงด้วยไม้พี่น้อง ทุกอย่างอยู่ที่ทำด้วยขึ้นจากไม้ธรรมชาติหมดเลยพี่น้องเลย แต่ข้างในจะเป็นหนังสือโบราณเป็นหนังสือคัมภีร์โบราณมาจาก หลายๆประเทศหลายๆอันนี้เพิ่นสิเอารวมๆกันอยู่ณตรงนั้น ค่ะนี่ บรรยากาศรอบๆนี่อันนี้คือหมู่บ้านของแม่น้องณดานะคะหมู่บ้านของแม่น้องดาหลายคนก็ถามว่าแม่น้องดาอยู่บ้านไหนอยู่ที่ประเทศลาวอยู่จังหวัดไหนอยู่ที่ ตรงข้ามมุกดาหารนะคะข้ามมาตรงข้ามมุกดาหารก็จะเป็นสวรรณเขตสวรรณเขตเป็นตัวเมืองแต่บ้านแม่น้องดาจะนั่งรถมาอีกเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงอีกกว่าจะมาถึงบ้านแม่น้องดาจากในเมืองพี่น้อง ถ้ารถส่วนตัวก็ตีไป2 ชั่วโมงพี่น้องถ้ารถสองแถวหรือรถ อันนี้ก็สี น่าแน่นะพี่น้องเพราะรถสองแถวผมก็จอดตามเนาะถ้าย้อนไป30 ปีของเมืองไทย รถสองแถวก็คือเขาจะออกเป็นเวลาแล้วก็เวลา เขาจอดข้างทางเขาจะจอดตลอดพี่น้องพอเดี๋ยวคนขึ้นคนลงแบบนี้นะพี่น้อง แต่ถ้ารถส่วนตัวก็จะฮอดไว้แน่พี่น้องนี่บรรยากาศตอนนี้เช้าๆก็จะบ่มีนักท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิมาสายๆแน่พี่น้อง9 โมง 10 โมงขึ้นไปพี่น้องนี่ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ในเวลาสิพาไปเบิ่งหลายๆบอนให้ ตรงที่แม่น้องดาย่างมาตรงจุดกลางพี่น้องต้นจุดกลางนี่ จะเป็นจุดชมวิวหรือจุดให้อาหารปลาพี่น้องนี่ระวังตกนะลูก พี่ดาระวังตกนะลูก นี่เป็นจุดชมวิวระวังโทรศัพท์ตกเลยนะลูก
ค่ะแม่ แม่เป็ด
เป็ด <laughs> น้องอดาว่าเป็ด
แม่ดูถ่าย แม่ดูถ่ายเป็ด
ระวังระวังล่วงลงไปนะลูก นี่คือจุดชมวิวพี่น้องนี่ จุดชมวิวตรงกลางตรงนี้จะเป็นแม่น้ำพี่น้องแม่น้ำคือแม่น้องดาถ่ายให้ FC เบิ่งแหละ ตรงนี้เป็นแม่น้ำไปสุดนู่นพี่น้อง
อุ้ยมีเป็ดเฮ้ยดูเป็ดสิคะทุกคนเยอะ
สุดต้นโพ นะเลยไปหน่อยหนึ่งเป็นบ้านแม่น้องดาพี่น้องนะเลยไปนะต้นโพใหญ่ๆนะบ้านแม่น้องดา
โอ้เยอะมากเลยอะ
บ่ได้ใกล้พี่น้องบ้านแม่ดากับวัดบ่ได้ใกล้กันระวังตกนะลูก
ตอนนี้เป็ดอยู่ตรงนี้
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระใหญ่พี่น้องนี่พระใหญ่ก็จะอยู่ริมน้ำเลยนี่
มันเหมือนกระทงมากกว่านะแม่
คือบรรยากาศ <laughs> น้องอันดาคนก็เอาหยิบโทรศัพท์ถ่าย <laughs> ถ่าย FC ดูเหรอลูก
เราถ่ายเป็ดที
เราถ่ายเป็ดเหรอคะ
นั่นไงแม่
นี่ตรงนี้จะเป็นสะพานไม้พี่น้องเป็นสะพานไม้
เป็ดมาใกล้แล้ว เป็ดมาใกล้แล้วอ่ะแม่
บรรยากาศพี่น้องสำหรับคนที่อยากมักเงียบสงบแมงได้แนะนำเลยจ้ะ
จะไป
เงียบไม่มีวุ่นวายไม่มีเสียงยัง
เราไปดูเป็ดตัวเดียวกัน
มีแต่เสียงงัวเสียงควายพี่น้องเสียงมากระแลงงัวกระแลงควายแล้วก็เสียงเป็ดน้ำนี่เลยเป็ดน้ำนี่พี่น้องเป็ด นี่คือเป็ดน้ำค่ะเป็ดมันก็เจ้าก็ปล่อยเลี้ยงปล่อยพี่น้องนะ
ตอนนี้เรามองไม่เห็นเป็ดนะเป็ด
คือบรรยากาศพี่น้องนะ จะเป็นสะพานใหม่แบบนี้นะพี่น้องเด้อนี่ ภาพนี้ก็จะเป็น พระใหญ่ ส่วนตรงนี้พี่น้อง ส่วนตรงนี้
ดูควายกัน
<coughs> ตรงนี้พี่น้อง ที่เราเห็นนี่คือหอไตรปิฎกหอไตรปิฎกเพิ่นจากตรงนี้พี่น้องสิลายตาบ่เนาะพี่น้องตรงนั้นพี่น้องหอไตรปิฎกเป็นไม้บ่พี่น้องต่อมาเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดแบบดินพี่น้องเฮ็ดอนุรักษ์ไว้แบบดินแบบเฮ็ดจากไม้แล้วก็ต่อเป็นเฮ็ดเป็นดินพี่น้องนี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นดินแต่ว่าสร้างมาก็แบบเพิ่นสิออกแบบใหม่นะพี่น้องแบบวนๆ อันข้างในมันสิวนแต่ข้างในเนาะพี่น้องเนาะแต่ข้างไอ้ขึ้นมาใหม่แม่นเพิ่นสิวนอยู่ข้างนอก
ตอนนี้เป็ด
นี่พี่น้อง บรรยากาศหมู่บ้านแมงดาก็เป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ หมู่บ้านแมงดาจะติดริมน้ำพี่น้องนี่ ติดริมน้ำแบบนี้เลย เย็นสบายพี่น้องเลยสำหรับคนที่มักเงียบสงบโอ้แมงดาแนะนำเลยพี่น้องเลย สำหรับแมงดาคิดว่า คนเจ็บป่วยพี่น้องสำหรับแมงดา <laughs> แม่แมงดามักธรรมชาติแบบนี้พี่น้องมักแบบ บ่มักนั่งรถนั่งลายนะพี่น้องมักธรรมชาติบ้านๆขนาดเฮาแม่ขนาดแม่น้องดาเนาะหนูเป็นโรค นี่ก็ยังคิดได้พี่น้องคิดว่าเฮาอยู่ธรรมชาติเลยอย่างน้อยก็อ่ะให้ธรรมชาติบำบัดจิตใจพี่น้องถึงร่างกาย เขาเรียกขนาดพยาธิโรคาถึงสิบ่หายแต่ก็มันให้จิตใจเฮาให้แข็งแรงนะพี่น้องนะ บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งรอบๆบ่ได้เอาบ่ยังบ่ทันนั่น เอาอันอาหารมาเกลือปลาพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นตัวข้างล่างนี่พี่น้องข้างล่างจะเป็นปลาหลายคักพี่น้อง ข้างล่างจะเป็นปลาหลาย แต่ว่าบ่ได้ซื้อ อันนะชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบอันดาชอบพี่น้อง นี่บรรยากาศ
เดินไปรับยอดไม่อยากกินอ่ะ
น้องอันดากับน้องณดา